สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้มีเจ้าสาวแต่เช้าอะค่ะ ก็เลยได้มาถ่าย งานสวยๆนะคะให้แม่ๆดูนะ เดี๋ยวจะปล่อยให้นาทีทองอะนะคะ ใครดูคลิปนี้ เสื้อนะคะเป็นผ้าไหมแท้นะคะ ผ้าไหมแท้ทอมือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ นี่นะให้ดูไหมบ้านเราอะนะคะ เสื้อสวยมาก ผ้าไหมแท้ทอมือนะ มี ยกบ่าค่ะ ฟองน้ำที่บ่าให้สวยงามมากๆเลยอะค่ะ นี่ทั้งชุดก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนผ้าถุง ผ้าถุงอะนะคะ เป็นผ้าฝ้ายแล้วก็เป็นงานปักมือแบบนี้นะคะ มีปลานะคะ มีปลาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีปลาหกตัวนะคะ มีปลาเหมือนเป็นเรื่องราวนะคะ มีปลาแล้วก็มีเอ่อ ตีนผ้าถุงเนี่ยค่ะ ก็จะทอสีแบบนี้เลย มีม่วงเข้ม ม่วงอ่อน แล้วก็เป็นม่วงสีพาสเทลแบบนี้นะคะ ไล่ขึ้นไป ชุดนี้นะคะ ปล่อยนาทีทองให้เลยนะคะ ให้ราคาพิเศษนะคะสำหรับเช้านี้นะคะ เปิดการมองเห็น ใครมาแล้วอยากได้ชุดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมนลงราคาให้เลยเป็นราคาพิเศษไปเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับแม่แม่พี่ๆหลายๆท่านนะคะ ที่ติดตามนะคะ แล้วก็สนับสนุนเพจมนตรามหารานีนะคะ เสื้อผ้าไหมแท้นะคะ ผ้าถุงผ้าฝ้ายแท้แล้วเป็นงานปักมือนะคะ ชุดนี้เอาไปเลยราคาพิเศษมากๆ ใส่เข้าวัดทำบุญสวยๆนะคะ ชุดนี้ใส่ไปที่ไหนใครก็มอง เพราะว่าคลาสสิกแล้วก็สวยจริง แล้วการเล่นสีนะคะ การทอ การเล่นสี การวางลายนะคะ แพททง pattern ถือว่าสวยงามนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ